ตอนสวมใส่ก็ปลอดภัย ลงทุนก็อุ่นใจกับ STGT
อะแชะตรงมุมนี้อะแชะอะแชะ ช่วงโควิด-19 อย่างนี้ ต้นไม้ในไอจีขายดีจังเลยฮะ เราต้องลงทุนปลูกต้นไม้ขายจะได้รวยรวย
เอ๊ะ ต้นไม้เนี่ยต้องใช้เวลาและพื้นที่มากเลยนะ แต่ตอนนี้ต้นไม้เธอมีแค่ต้นเดียว แถมยังเล็กกระจิ๋ว แล้วเมื่อไหร่จะรวย นี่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 มีสิ่งที่น่าลงทุนอื่นๆอีกนะ
ไม่เชื่อหรอกช่วงนี้คนอยู่บ้านต้นไม้ฮิตสุดๆไปเลย ไหนๆมีอะไรที่น่าลงทุนอีกเหรอ
นั่นไง ในมือเธอไง
ถุงมือยางเนี่ยเหรอ
ใช่ ถุงมือยางนี่แหละที่น่าลงทุนสุดๆ เพราะบริษัท STGT ที่ผลิตถุงมือยางแบบธรรมชาติ และแบบยางสังเคราะห์ เขาเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคมที่ผ่านมา
แล้วถุงมือยางนี่มันน่าสนใจยังไงอะ
เพราะถุงมือยางคือสิ่งจำเป็นในหลายกลุ่มอุตสาหกรรม ทั้งทางการแพทย์ อาหาร การเกษตร และอื่นๆอีกมากมาย ที่สำคัญอัตราการเติบโตของถุงมือยางสูงขึ้นมากในช่วงนี้ บริษัทศรีตรังโกลฟขยายกำลังการผลิตจาก 32,619 ล้านชิ้นต่อปี ไปถึง 50,000 ล้านชิ้นภายในไม่ถึง 5 ปี นอกจากนี้ STGT ยังตั้งเป้าเพิ่มช่องทางจัดจำหน่ายไปยังตลาดเกิดใหม่ทั่วโลกกว่า 140 ประเทศ โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศที่มีอัตราการเติบโตสูง เช่น กลุ่มประเทศเอเชียแปซิฟิก ทวีปแอฟริกา และทวีปอเมริกาใต้เป็นต้น เนื่องจากกลุ่มประเทศดังกล่าว มีศักยภาพและโอกาสในการเติบโตของการใช้ถุงมือยางที่สูงกว่ากลุ่มประเทศพัฒนาแล้ว
แต่การลงทุนมีความเสี่ยงถุงมือยางเนี่ยน่าลงทุนจริงๆเหรอ
การลงทุนมีความเสี่ยงก็จริง แต่ STGT มีคณะผู้บริหารที่มีประสบการณ์ในธุรกิจผลิตและจัดจำหน่ายถุงมือยาง และธุรกิจเกี่ยวเนื่องอื่นๆ ดำเนินธุรกิจมากว่า 30 ปี นอกจากนี้บริษัทยังมุ่งมั่นที่จะพัฒนาพนักงานของบริษัท โดยกำหนดให้มีแผนการพัฒนาในสายอาชีพและการพัฒนารายบุคคล ซึ่งประกอบด้วยการพัฒนาภาวะความเป็นผู้นำ การโยกย้ายงาน หน้าที่และความรับผิดชอบ และการมอบงานพิเศษ เพื่อให้มั่นใจว่ากลุ่มผู้สืบทอดตำแหน่งนี้ มีความพร้อมที่จะทดแทนทำงานในตำแหน่งที่กำหนดไว้ได้ ที่สำคัญบริษัทในกลุ่ม STA ได้ร่วมกันพัฒนาและคิดค้นน้ำยางข้นที่ได้รับการรับรองมาตรฐานจาก Forest Stewardship Council FSC ซึ่งเป็นองค์การจัดการด้านป่าไม้ที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลในเรื่องการบริหารจัดการป่าไม้อย่างรับผิดชอบ เรียกได้ว่าเติบโตอย่างมั่งคั่งและยั่งยืนเลยละ
โห ไม่น่าเชื่อ สิ่งที่อยู่ในมืออย่างถุงมือยาง จะน่าสนใจขนาดนี้ รอช้าไม่ได้แล้วไปโลด ฝากต้นไม้ด้วยนะเพื่อน ฉันขอตัวไปศึกษาข้อมูลบริษัทเพิ่มเติมก่อนละ
อ้าว